มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน สนุกสนานได้ความรู้กันแบบนี้นะคะเพราะว่ารายการของเราทั้ง
มีความสุขไง
Play Talk แล้วก็ Read Play
สร้างความสุขเนี่ยสร้างความสุขจากการเล่นเนี่ย
นี่ เล่นนะ Talk นี่เราต้องมาพูดคุยกัน
เล่นแล้วก็สุขใจ พูดคุยมีความสุขได้จินตนาการนะ
ได้จินตนาการสนุกไปกับจินตนาการของตัวเอง
คนฟังก็มีความสุขสนุกไปด้วย
ใช่ นะคะ แล้วก็ Read แน่นอนเราต้องอ่านเราถึงจะได้รู้ข้อมูล
ครับและยิ่งสุขใจเมื่อได้ให้นะครับผม
นะคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเรามีเล่นเพื่อให้ด้วยนะคะโดยวันนี้เล่นเพื่อให้โรงเรียนบ้านเสาหงส์จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะคะ
ครับ
ส่วนโรงเรียนไหนจะเป็นโรงเรียนใจดีมาเล่นเพื่อให้แล้วหนังสือโจทย์ของเราจะเป็นหนังสืออะไรนั้นไปชมกันก่อนค่ะ
ไปที่นนทบุรีครับ แถววัดเขมา
บ้านเขาเอง
อ่า
ท้าให้อ่านขอนำทุกคนมารู้จักกับวัฒนธรรมทั่วทุกมุมโลกผ่านหนังสือเล่มนี้ อย่างเรื่องวันเกิดซึ่งแต่ละประเทศก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ที่สเปนพ่อแม่จะดึงติ่งหูของลูกเท่าจำนวนอายุ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ลูกอายุยืน ชาวอเมริกันจะตีก้นลูกเบาๆ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ลูกได้รับความสุข และสำหรับชาวฮังการีจะสวมหมวกของพ่อให้กับลูก เพราะเชื่อว่าลูกจะได้รับสิ่งที่ดี ยังมีวัฒนธรรมที่สนุกอีกมากมาย มาร่วมเรียนรู้ไปพร้อมกับนักอ่านจากโรงเรียนกลาโหมอุทิศกันครับ
พวกเราโรงเรียนกลาโหมอุทิศอ่านมาพร้อมแล้วลุย
ทุกคนสู้ๆนะคะ
ค่ะ หนังสือโจทย์ของเราวัฒนธรรมนานาประเทศโลกตะลึง โดยข้อแรกคำถามเนี่ยจะมาจากหนังสือโจทย์นี่แหละ เราจะให้หนังสือไปตามจำนวนคนที่ตอบถูกนั่นเองตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวค่ะ
ครับ ไปเล่นเพื่อให้กันเลยครับ
ไปเลย และสำหรับคำถามข้อแรกนะคะ เรามีตัวเลือกให้ 2 ตัวเลือกด้วยกันนะคะ ข้อมูลมาจากหนังสือโจทย์ค่ะ โลกของเรานะคะมีมากกว่า 200 ประเทศ ซึ่งแต่ละประเทศนะคะก็มีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อ เรื่องของเทศกาลเฉลิมฉลอง หรือแม้กระทั่งมารยาทบนโต๊ะอาหารเป็นต้น ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
น้องพิมพ์ฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับวัฒนธรรม
มารยาทบนโต๊ะของชาวฝรั่งเศสค่ะ เวลากินนั่งกิน2-3 ชั่วโมงเพื่อลิ้มรสอาหารให้มันอร่อย
โหทำไมต้องนานขนาดนั้นนะ
เขาบอกว่าถ้ากินนานๆก็จะได้ลิ้มรสอาหาร
โอ้อาจจะเป็นอุบายก็ได้นะทำให้เราเคี้ยวและอาหารละเอียดมากขึ้นนะอ่ะ
ญี่ปุ่นครับเขาไอ้นี่ครับเขาชอบอะไร
ญี่ปุ่น อะไรนั่นสิครับอะไรครับ
เขาชอบไอ้นี่ครับ
ไอ้นี่อะไร เนี่ยพี่สองทีแล้วเนี่ยผมก็ยังงงอยู่เนี่ย
คนจีนไม่ชอบนาฬิกาลูกตุ้มครับ
คนจีน จากญี่ปุ่นมาจีนแล้วนะจีนไม่ชอบอะไรนะ
ครับ นาฬิกาลูกตุ้มครับ
นาฬิกาลูกตุ้มเมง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 เนี่ยนะทำไมอะ
มันเหมือนแปลว่าตายครับ
อะไรแปลว่าตายอะ
จง
ฮะ
จงตายครับ
ตรงไหนที่มีความหมายว่าจงตาย
ติ๊กตอกติ๊กตอกครับ
แต๊กตกแต๊กตกแต๊กตกเนี่ยเหรอ
ครับ
ภาษาจีนแปลว่าจงตายเหรอ
ครับ
โอ้
ต้องซื้อนาฬิกาข้อมือให้เขาอะ
ต้องซื้อข้อมือ
ครับ
มันจะเป็นเสียงอะไรติ๊ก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 ไม่มีตอกละแปลว่าอะไร
เขาชอบ
เจริญรุ่งเรืองครับ
โอ้พอเป็นนาฬิกาข้อมือฝังรุ่งเรืองรุ่งเรืองเนี่ยเป็นความเชื่อเป็นความเชื่ออ่ะต่อไป
ประเทศอเมริกันครับ
ครับ
ตอนเช้าเขาจะกินอาหารจำพวกแป้งเนยอะไรพวกนี้แต่ตอนเย็นๆเขาจะกินอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดเช่นฮอทดอกพิซซ่าครับ
ฟู้ด เพราะอะไรครับ
มันจะหากินง่ายครับ
หากินง่ายเท่านี้เหรอ
ฮะ
น่าจะเป็นเพราะความเร่งรีบนะแต่พอความเร่งรีบปั๊บพวกอาหารขยะเนี่ยมันเยอะ
วันหนึ่ง1 วินาทีเขาซื้อฮอทดอกกัน1 วิ500ชิ้นครับ
คือค่าเฉลี่ยในประเทศน่าจะเป็นสถิติ
ครับ 14,100 ชิ้นล้านชิ้นต่อปีครับ
เอาเป็นว่าเราอย่าไปเครียดกับสถิติเยอะนะ คือเราก็พอรู้ว่าชีวิตเขาเป็นแบบนั้นแต่ว่าไม่น่าทำตามนะกินพวกอาหารขยะเยอะๆนะอากาศเขาคงหนาวอ่ะเขากินแบบนั้นนะมารยาทในเมืองไทยที่เราพบเห็นอยู่เราควรจะกินข้าวไหมครับ
ครับ
ต้องมีช้อนกลาง
โอ้สำคัญช้อนกลางเนี่ยบางคนไม่ใส่ใจ
ถ้าไม่มีช้อนกลางบางคนก็จะเป็นผู้ป่วยแล้วไปกินร่วมโต๊ะกับผู้อื่นทำให้ผู้อื่นติดเชื้อโรคไปด้วย
นี่ บางคนคิดว่าแบบว่าเราเกรงใจไงเดี๋ยวหาว่าไม่กันเองจริงๆสำคัญมากนี่กินช้อนกลางกันไหม
ครับ ไม่ครับ
อ้าวพี่มาพูดพี่ไม่เลยคนอื่นกินหมดเลยคนไม่พูดอ่ะคนมาพูดบอกไม่ครับมารยาทอีกในประเทศไทย
คนไทยต้องล้างมือก่อนกินครับเพราะ
ไม่ต้องคนไทยละทั่วโลกควรจะอย่างนั้นสมมติเป็นเด็กไทยต้องล้างมือเพราะ
ทั่วโลกครับ เพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคติดกับมือไปได้ เวลากินข้าวเหนียวส้มตำอย่างเงี้ยครับ หยิบข้าวเหนียวมาจุ่มกับส้มตำแล้วพอถ้ามือไปเผลอไปโดนส้มตำเงี้ยก็สามารถติดเชื้อโรคกันได้
เดี๋ยวเด็กๆกินขนมห่อๆแกวกขึ้นมาเนี่ยกินเลยป่ะ
ครับผม
ล้างมือกันไหมเนี่ย
ไม่ล้าง
ล้างไหมเนี่ย ไม่ล้างอ้าวตายเลยมือที่ไปเล่นสนามเด็กเล่นมันก็จะอาจจะสกปรกไงปัจจุบันหนูอาจจะยังไม่เป็นไรแต่อนาคตหนูอาจจะเป็นไง เพราะฉะนั้นฝึกไว้เพราะฉะนั้นฝึกไว้มาวัฒนธรรมต่างๆนี่แตกต่างกันไปนะครับคำถามจะเกี่ยวยังไงฟังจากพี่สายครับ
เกี่ยวกับเรื่องของมารยาทในการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะคำถามก็คือข้อใดเป็นมารยาทในการรับประทานอาหารของชาวจีนนะคะระหว่างข้อกอไก่ค่ะกินข้าวให้หมดจานหรือว่าข้อขอไข่ค่ะรอกินข้าวพร้อมกันค่ะ
เวลากินข้าวชาวจีนจะให้ความสำคัญกับการกินข้าวให้หมดจานหรือรอกินข้าวพร้อมกันกันแน่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆประเดิมข้อแรกด้วยการตอบขอไข่มากถึง27คนส่วนกอไก่ครับมีแค่3คน
คุยกับฝั่งกอไก่ก่อนทำไมมันถึงแบบเคร่งครัดมากเรื่องการต้องกินข้าวให้หมดจานเนี่ย
เพราะว่าอาจจะเป็นการขอบคุณพระแม่ธรณีที่ให้ข้าวเรามากิน
เฮ้ยนี่ของไทยเปล่า
ผมว่าพระแม่ธรณีอาจจะมีทั่วเลยนะ
ในชื่อที่แตกต่างกัน
ชื่อแตกต่างกันการเคารพธรรมชาตินะ กินให้หมดนะอันนี้ผมแปล
เอาทำสำเนียงนิดนึง
กินให้หมกเห็นคุณค่าของข้าวและผึงดิงนี่ไง
ถ้ารอกินข้าวพร้อมกันในครอบครัวนะคะก็ถ้าเกิดคุณพ่ออาจจะติดงานแล้วกลับมาดึกก็จะทำให้ทั้งครอบครัวเสียความรู้สึกแบบรอตั้งนานทำไมยังไม่มาประมาณเนี้ย
สมมติพ่ออยู่ข้างนอกรถติดเราจะรู้ได้ไงวันนี้ติดมากติดน้อย
จริง
คุณพ่อมาติดหนูโอ้โหนี่ก็รอนี่ก็หิว
คุณพ่อก็หิว
น้องเบนหิวแต่บ่ายสองรอ
มาถึง2 ทุ่ม
จน2 ทุ่มพ่อก็หิวลูกก็หิวมาถึงโมโหหิวอีกโอ้โหอย่างนี้แล้วมันจะชงเช้งชงเช้ง
ไม่ดีไม่ดีบรรยากาศเสีย
รอกินข้าวพร้อมกัน
เพราะว่าจะได้ประชุมกันครับ
เฮ้ยประชุมเฮ้ยมีประชุมเรื่องอะไร
ก็เรื่อง รายได้และเงินครับ
รายรับรายจ่ายคือต่างคนต่างทำมาหากิน
ออกไปทำธุระปะปังอะไรกันถ้าไม่ได้เจอกันตอนกินข้าวก็ไม่ได้เจอเลย
อาจจะรอคุยเรื่องการเงินอะไรแบบนี้ครับแต่ที่ผมคิดก็คือเป็นการให้เกียรติผู้ที่มากินด้วยครับ
ยังไง
การให้เกียรติทำไมพี่น้องกัน
การรอนี่มันต้องให้เกียรติอะไรกัน
ไม่พี่น้องกันพ่อแม่น่าจะสบายๆนะ
ก็เขาจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกไงครับ
เสียความรู้สึกอะไรฮะ
ทำไมไม่รอกินข้าวด้วยกันเลยเนี่ย
คนมาทีหลังคุณคิดดูคุณเหลือไข่เจียวที่คุณชอบกลับมาถึงปั๊บเหลือเสี้ยวไข่เจียวอ่ะเจ็บ
แล้วเย็นแล้ว
เย็นชืดโอ้โห มันเจ็บอ่ะ
แล้วไม่มีใครเลยห้องเงียบกิ๊บ
แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ร้าวฉานเพราะจะรู้สึกเขาไม่รักอ่ะ
เขาไม่คิดถึงเราเลยอ่ะ
ไม่รักฝังใจเขาอีกมีปัญหาอีกนี่ไงต้องรอกินพร้อมกัน
น้องตอบแล้วเรียบร้อยนะคะแต่คำตอบที่ถูกต้องนั้นจะเป็นข้อไหนฟังคำเฉลยค่ะ
น้องๆจะได้รับขุมทรัพย์หนังสือ27 เล่มหรือแค่3 เล่ม
ข้อขอไข่นั่นเองค่ะรับหนังสือไป27 เล่ม
มารยาทในการกินอาหารของชาวจีนก็คือต้องกินอาหารพร้อมหน้ากัน และขณะกินอาหารอยู่ไม่ควรร้องเพลง เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่เสียมารยาท นอกจากนี้ควรจำไว้ว่าอย่ากินจนหมดเกลี้ยงเด็ดขาด เพราะชาวจีนจะเข้าใจผิดว่าอาหารที่เขาเตรียมให้แขกนั้นมีน้อยเกินไป
ออกตัวไปได้อย่างสวยงามนะคะ สะสมหนังสือไปได้ถึง 27 เล่มด้วยกันกับข้อแรกนะคะ คราวนี้ลืมหนังสือไปเลย เพราะว่าเราจะเข้าสู่ข้อที่ 2 ซึ่งเป็นคำถามอ่านสด แล้วข้อนี้เราจะคูณ 2 เข้าไปด้วยกับจำนวนคนที่ตอบถูกนั่นเองนะคะ ดังนั้นตั้งใจตอบกันให้ดีๆ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มา ไปอ่านกันเลยครับ
และสำหรับข้อนี้เรามี 3 ตัวเลือกค่ะ คำถามอ่านสดวันนี้นะคะ เราไปหาอะไรกินในตู้เย็นกันค่ะ
หิวจังเลย ตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง นมเปรี้ยว ไม่เอา ไม่ชอบ เก๊กฮวย หวานไป เดี๋ยวอ้วน อะไรอ่ะ
อะไรน่ะ ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
เพื่ออะไรฮะเนี่ย
เพื่อคงความอร่อยหลังเปิดกระป๋อง
เราเปิดกระป๋องกันทำไม ปกติแล้วเราเปิดกระป๋องกันทำไม
กิน
เปิดไว้กินใช่ ใครจะไปกินทั้งกระป๋องใช่ไหม
ใช่ครับ
กินอะไรบ้างที่กินกระป๋อง
ปลากระป๋องครับ
ปลากระป๋องวันนั้นยังไงเราให้ฟังหน่อยทำไมต้องไปกินปลากระป๋องครับ
เพราะปลามีประโยชน์ครับ
แต่ปลากระป๋องนี่ก็ไม่เท่าปลาสดนะ
ครับ
แล้ววันนั้นกินเพราะอะไรฮะ
หิวครับ
หิวแล้วใครไปซื้อให้ครับ
ยายครับ
ยายซื้อให้บอกยายว่าไงครับ
บอกเอาปลาตัวใหญ่อร่อยอร่อย
ปลาตัวใหญ่อร่อยอร่อยฝันเลย คุณยายเดินไปตลาดกลับมาเป็นปลากระป๋องรู้สึกไงฮะ
อร่อย
อร่อยนะ ก็คือหิวไงจะตัวใหญ่ตัวเล็กปลากระป๋องกินเรียบ มีอะไรกินอีกจากกระป๋อง
ผลไม้กระป๋องครับ
มีเหตุอะไรถึงได้ไปกินครับ ผลไม้กระป๋อง
พี่เขาซื้อมาผมแอบกินครับพี่เขาไม่อยู่บ้าน
รู้แล้วตอนนี้ใครกินนะครับผม
เขาเป็นน้าครับแต่ผม
เป็นน้าผลไม้คืออะไรฮะเงาะลำไยลิ้นจี่เป็นเงาะกระป๋องคุณน้าก็ซื้อมาอยากกินอย่างอะไรอร่อยวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเราถึงไปกิน
กลับมาจากเรียนหิวครับ
หิวอันนี้หิวทุรนทุราย
กลับมาก็เปิดตู้เย็นครับ
แล้วเจออะไรฮะ
เงาะกระป๋องครับ
แล้วก็หยิบมาเลย
ครับหยิบ
เปิดยังไงตอนนั้น
อ๋อยายเขาเปิดไปแล้วครับยายเขาก็แอบกินเหมือนกัน
คือยายแอบก่อนนะครับ คุณน้าไม่ใช่น้องโอมนะฮะคุณยายก่อนเลย เปิดก่อนเลย แล้วมาเป็นโอมโอมก็เลยกินต่อ
ครับ
แล้วได้ไปคุยกับยายไหมว่ารสชาติยังไง
ไม่ครับก็ปิดเป็นความลับครับ
ปิดเป็นความลับ
พอน้ากลับมานะเขาถามว่าไปไหนเนี่ย
แล้วโอมว่าไง
ผมก็นั่งเงียบครับ
แล้วยาย <laughs> แล้วยายอ่ะ
ยายเขาก็ นั่งทำขนมครับ
ไม่รู้ก็ไม่รู้สินะก็ไม่รู้สินะ มันหายไปเอง คุณน้าเขาก็
ปล่อยไปครับไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้
ต้องซื้อใหม่แล้วล่ะใช่ไหม ตอนนี้คงรู้แล้วล่ะนะว่ายายเปิดกินอะไรจากกระป๋องอีกครับ
บะหมี่หมูครับ
บะหมี่หมูหมูอะไรฮะ
หมูสับครับ
หมูสับใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับปะครับ
ครับ
มันอยู่ในกระป๋องครับ
เปล่าครับเขาตัดมา ไม่ได้เอามาทั้งตัว
แล้วใครจะเอาหมูมาทั้งตัวล่ะคุณ ผมหมายถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะมันเป็นคัพไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่กระป๋องนะ
มันเป็นคัพครับ
ทำไมคุณคิดว่ากระป๋องอ่ะ
รูปทรงเหมือนกระป๋อง
เลยสรุปว่าเป็นกระป๋อง ที่จริงไม่ใช่นะ
ครับ
แล้วเข้าใจเสียใหม่นะไม่ใช่อยู่ในกระป๋องนะแล้วหมูก็ไม่ทั้งตัวอยู่แล้วนะแต่ว่าจะเกี่ยวกับไอ้ที่เปิดกระป๋องอะไรยังไงฟังจากพี่สายครับ
คำถามนะคะก็คือข้อความนี้นะคะที่ใช้ถามน้องๆไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยติดอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ใดระหว่างข้อกอไก่นะคะน้ำอัดลมข้อขอไข่ผลไม้กระป๋องหรือว่าข้อคอควายนมข้นหวานค่ะ
น้องๆและคุณผู้ชมเคยอ่านเจอข้อความนี้ในชีวิตประจำวันกันบ้างหรือเปล่าแล้วรู้หรือไม่ว่ามันคือผลิตภัณฑ์ใด
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆส่วนใหญ่เลือกตอบขอไข่ผลไม้กระป๋องตรงใจกับคุณผู้ชมหรือเปล่า
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะผลไม้กระป๋อง
เพราะว่านมข้นหวานสามารถอยู่ได้นานกว่าผลไม้กระป๋อง
เคยลองแล้วเหรอ
พี่เขาเจาะเอาไว้
พี่เขาเจาะนี่บ้านนี่กินกระป๋องกันเยอะมากเลยนะคุณนะ แล้วก็ไว้ใน
ตู้เย็นครับ
ตู้เย็นแล้วไงต่อครับ
1 เดือนผ่านไปก็มาเปิดยังกินได้อยู่
กินได้ต่ออ๋อ แต่ผลไม้กระป๋อง
อยู่ได้แค่ 2-3 วัน
เปิดไว้สักเดือนหนึ่งได้ไหม
ผมว่าไม่น่าถึงครับ
ที่เคยเจอว่าเน่ากี่วัน
2-3 วันครับ
2-3 วันมันเน่ายังไงอาการเน่าของผลไม้กระป๋อง
มันจะเปรี้ยวๆครับ
คือชิมไปด้วยเหรอ มันเปรี้ยวผลไม้หรือเปล่าสับปะรดหรือเปล่า
มันเปรี้ยวๆครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวคือเสียเลยเหรอ
มันเละๆอะครับเหม็นๆ
อ๋อเละๆเหม็นๆ
น้ำมันจะขุ่น
น้ำขุ่นด้วย
เห็นน้ำขุ่นเห็นเละยังกินเข้าไปอีกเหรอ
ผลก็บ้วนทิ้ง
อ๋อบ้วนทิ้งไม่ทันได้กลืนดีมากเลยถ้าเจอแบบนี้นะ
ที่บ้านนะคะพ่อแม่จะเป็นคนที่ชอบกินผลไม้มากก็จะซื้อผลไม้กระป๋องมาไว้ที่บ้าน
โอ้ยฉันชอบกินผลไม้มากผลไม้สดดีกว่านะจริงๆแล้วนะผลไม้กระป๋องมายังไง
ไม่บางทีอยากกินชื่นใจชื่นใจ
พ่อหนูก็เปิดให้หนูกิน
เปิดให้กิน
กินไม่หมดอิ่มแล้วก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็นพอ2 วันผ่านมาเน่าเลย
แล้วรู้ได้ไงว่าเน่า
น้ำมันขุ่นๆผลไม้มันแบบเหลืองๆอะค่ะ
อะไรเหลืองอันนั้นคืออะไรเหลือง
กล้วยเอ้ยไม่ใช่
กล้วยกระป๋อง
ค่ะ เงาะค่ะ
กล้วยกระป๋องไม่เคยเจอเงาะ
ค่ะ
อันนี้บอกนมข้นหวาน
ทำไมคิดว่านมข้นหวาน
เพราะว่าถ้านมข้นหวานเราเปิดตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าเปิดฝากระป๋องจุกเล็กๆก็จะทำให้เชื้อโรคแล้วก็มดเข้าไปอยู่ในนั้นทำให้มันเหมือนมีเชื้อโรคเข้าไปแล้วก็ไปสะสมในนั้น
อ๋อก็คือว่า
ก็จริงเนาะ
เปิดกระป๋องปั๊บเนี่ยมันจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปแน่นอนแล้ว
เราจะเก็บไว้ในแก้วแต่ว่ามดก็สามารถเข้าไปได้เพราะว่ามันอาจจะเปื้อนขอบแก้วหรือปากแก้ว
มันเลยอยู่ได้ไม่กี่วัน
ใช่
อ๋อก็คืออยู่ได้ไม่กี่วันเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแล้วไงฮะทุกอย่างเข้าไปในนมข้นแล้วนมด้วยเนาะ
มันได้รับการเปิดแล้วอะเนาะนมบูดง่ายอยู่แล้ว
นมเราจะบูดเลยนะ
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะคราวนี้มาฟังคำเฉลยกันค่ะ
ในข้อนี้จะได้รับขุมทรัพย์เพิ่มอีก54เล่มหรือไม่
ข้อขอไข่นั่นเองค่ะผลไม้กระป๋องค่ะรับไปอีก54เล่มเป็น81เล่มค่ะ
ข้อความนี้เป็นการแนะนำให้เก็บผลไม้กระป๋องที่กินไม่หมดโดยจะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยภาชนะแก้วที่มีฝาปิดมิดชิดและกินให้หมดภายใน2วันและถ้าพบว่ารสชาติหรือผลไม้เปลี่ยนสภาพไปก็ไม่ควรกินเป็นอันขาดครับ
ผ่านไป2ข้อแล้วนะคะ81เล่มข้อนี้ข้อสุดท้ายนะกับคำถามสร้างแรงบันดาลใจนะคะเราจะคูณ3เข้าไปเลยกับจำนวนคนที่ตอบถูกวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเชื่อว่าน้องๆหลายคนคงอยากจะทำอาชีพนี้กันนะคะจะเป็นอาชีพอะไรเดี๋ยวไปรู้กันตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
บาย ไปอ่านกับอาชีพกันเลยจ้า
สำหรับคำถามข้อนี้มี4ตัวเลือกค่ะ คำถามสร้างแรงบันดาลใจวันนี้นะคะไปพบกับอาชีพที่ต้องใช้ความอาร์ตค่ะ
ผลงานสุดล้ำเหล่านี้คงเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดอาชีพนี้ กราฟิกดีไซเนอร์ จินตนาการสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำงานแต่ละชิ้นให้ออกมาสวยและแปลกใหม่อยู่เสมอ ขยันฝึกฝนถ้าอยากให้งานออกมาดีต้องหมั่นทำและฝึกฝนบ่อยๆเพื่อความรวดเร็วในการผลิตชิ้นงานและกราฟิกดีไซเนอร์สุดเท่มากความสามารถคุณสวิทย์สุวรรณกุล
สวัสดีครับน้องๆสำหรับอาชีพ graphic designer นะครับเราต้องหาอะไรเป็นข้อมูลให้เราตลอดครับพี่จะอ่านหนังสือการ์ตูนเยอะมากครับในหนังสือการ์ตูนมันจะมีทั้งภาพทั้งตัวอักษรและมีตัวอักษรหลายแบบครับมีตัวอักษรเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยซึ่งหนังสือการ์ตูนที่พี่อ่านบ่อยๆสมัยเด็กๆนะครับก็เรื่องนี้เลยครับ ดราก้อนบอลครับมันทำให้พี่มาสนใจเรื่องการออกแบบแล้วก็ศิลปะครับคำถามครับ หนังสือการ์ตูนจุดประกายพี่ทำสิ่งใดตอนอยู่ป.2 ครับกอไก่ ทำหนังสือการ์ตูนขอไข่วาดรูปลงบนเสื้อใส่เอง คอควายวาดรูปบนผนังห้องนอนงองู จัดบอร์ดในห้องเรียนครับ
ในข้อนี้ต้องวิเคราะห์กันว่าพี่โจ้น่ะสมัยป.2 อ่านหนังสือการ์ตูนแล้วน่าจะทำสิ่งใด
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆมีตอบ3ตัวเลือกโดยคิดว่าเป็นกอไก่มากที่สุด ส่วนขอไข่ไม่มีใครเลือกเลยครับ
อุ้ยกอไก่เยอะสุดเลยนะ
เยอะเลยคิดว่าอ่านการ์ตูนปั๊บมาทำหนังสือการ์ตูนเองเลย
ป.2 เองนะ
ป.2 นี่ตัวจ้อยเลยนะ
เพราะเขาอาจจะฝันอยากเป็นพวกออกแบบหนังสือการ์ตูนอะไรพวกนี้ค่ะแล้วเขาก็ได้เป็นจริง
ป.2 นี่ฝันออกแบบแล้วอะโอ้คิดว่าอย่างนั้นแล้วทำไมคิดว่าป.2 ทำได้หนังสือการ์ตูนเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นจินตนาการของเด็กค่ะ
หนูเคยทำไหม
เคยค่ะ
อ๋อเคยทำ
ตอนนั้นเราปอะไรตอนนั้นเราปอะไร
ป.2
ป.2 เหมือนกันวัยเดียวกับพี่เขาเลยนะอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรมา
อ่านหนังสือการ์ตูนพวกลาฟอลล่า
แล้วไปวาดอะไรในที่เราทำ
ก็ไปวาดรูปพวกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขียนสรุปใจความสำคัญค่ะ
โอ้ โอ้ทำเหมือนพี่เขา
ทำแบบของเราบ้าง
โอ้อิน
นี่
การที่เราได้อ่านนะคะอาจจะมีแรงบันดาลใจขึ้นมาทำไม่ว่าจะปออะไรนะคะถ้าเกิดเรามีแรงบันดาลใจอ่ะเราลองวาดเราลองทำอะค่ะยังไงก็ทำได้
โอ้แล้วทำไมถึงคิดว่าวาดหนังสือการ์ตูนหนูเคยทำไหมสมัย
ตอนป .6
ตอนป.6 แล้ว อนาคตหนูฝันอยากเป็นอะไรครับ
ทหาร
อยากเป็นทหารทำกราฟิกก็ได้นี่
เอาก็ไม่เป็นไร
ทำได้เหมือนกัน
ก็ได้ไม่เป็นไรมาคอควายวาดรูปบนผนังห้อง
ผมเคยครับ
อันนี้เคยเองเลยอ่ะ
ก็นอนอยู่ไม่มีอะไรทำวาดผนังเล่นเลยครับ
วาดเป็นรูปอะไรครับ
การ์ตูนอุลตร้าแมนแล้วพวกเนี้ยครับ
อนาคตอยากเป็นอะไรครับ
เป็นคนสร้างอนิเมะครับ
นี่ไงโดยตรง
โดยตรง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าอะไรไม่ไปวาดกำแพง
ไม่ว่า
ไม่ว่าสนับสนุนไหม
เพราะเขาไม่เห็นครับ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เขาเห็นล่ะ
เขาก็ไม่เหลือครับเขาก็ไม่เหลือครับ โดนตีครับ
คือเขาไม่เคยเข้าห้องเราเหรอ
ไม่ค่ะครับนอนรวมกันครับ
แล้วเราวาดตรงไหน
มันจะมีตรงตากผ้าของวาดตรงที่ผ้าปิดเอาไว้ครับ
มีผ้าปิดไว้เราขอช่องเล็กๆเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่รู้แล้ว
รู้แล้ว
อย่าปิดกั้นฝันนะครับ
ครับ
เปิดพื้นที่ให้ดีกว่า
ผนังด้านนอกเต็มๆไป
ขออย่าดับฝันลูกนะครับ
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งฟาดกันดูฝีมือกันก่อน
ครับ
จัดบอร์ดห้องเรียน
มันไม่มีที่จัดหรอครับให้มาจัดที่โรงเรียนครูจะได้สนใจครับ
โอ้ คืออยู่บ้านเนี่ยพ่อแม่เห็นแล้วไงอ้าวอยากให้เห็นมาจัดบอร์ดคนจะได้เห็นหมด
ครูจะได้รู้ว่าเรามีฝีมือ
ป.2 จะได้รู้กันไป
ให้เหตุผลครบเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าข้อไหนจะเป็นข้อที่ถูกให้พี่โจเป็นคนเฉลยเองเลยค่ะ
หนังสือการ์ตูนจุดประกายให้พี่ทำกอไก่ทำหนังสือการ์ตูน ครับพี่เริ่มอ่านหนังสือการ์ตูนตั้งแต่เด็กๆครับยิ่งอ่านทุกวันนานเข้านานเข้าครับจนพี่มีความรู้สึกที่อยากให้เอ้ยเราน่าจะมีหนังสือของตัวเองสักเล่มพี่ก็เลยเริ่มวาดหนังสือการ์ตูนของตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นครับและเรื่องแรกที่พี่วาดก็คือเรื่องนี้ครับมันอาจจะดูเก่าสักหน่อยนะแต่ว่ามันคืออันนี้ครับ คนเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้ครับถ้าเราไม่ได้มีความพยายามไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ฝึกฝนครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องแสวงหาความรู้ใหม่ๆครับเพื่อที่จะมาพัฒนางานเราให้เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปครับ
และข้อนี้นะคะก็รับหนังสือเพิ่มไปอีก 48 เล่มวันนี้สะสมขุมทรัพย์หนังสือทั้งหมด 129 เล่มค่ะ ไปเลย
จากคำถามท้าให้อ่านท้าให้ตอบสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าอักษรย่อของคำว่าผู้อำนวยการคือข้อใดคำตอบก็คือผอ.จุดจำง่ายๆว่าผู้อำนวยการในโรงเรียนมีคนเดียวดังนั้นอักษรย่อจึงเขียนว่าผอ.จุดซึ่งมีจุดเดียวครับ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง10คนของเรา ส่วนท้าให้อ่านท้าให้ตอบสัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับเทียนอุปกรณ์ให้แสงสว่างในความมืดคนไทยนิยมใช้เทียนในการบูชาพระน้องๆทราบหรือเปล่าว่าข้อใดคือลักษณะนามของเทียนกอไก่แท่งหรือขอไข่เล่ม ร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรืออีเมล read@thaipbs.or.th หรือผ่านทาง Facebook ของท้าให้อ่าน มีหนังสือวัฒนธรรมนานาประเทศโลกตะลึงมอบให้10 รางวัลสำหรับผู้ที่ตอบคำถามถูกประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
วันนี้นะคะสะสมภูมิทรัพย์หนังสือไปได้129 เล่มนะคะแบ่งกับเพื่อนๆที่กาญจนบุรีนะคะเป็นคนละ65 เล่มแต่ว่าน้องๆมีมาให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะดังนั้นเพื่อนๆที่กาญจนบุรีรับไป95 เล่มเร่ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้สึกสนุกมากที่ได้มาร่วมรายการนี้ครับทำให้ผมดีใจครับที่ได้บริจาคหนังสือให้กับเพื่อนๆ
คิดว่ารายการนี้นอกจากจะสร้างเสริมให้มีนิสัยรักการอ่านแล้วก็เด็กได้จุดประกายความคิดกล้าที่จะพูดกล้าที่แสดงออกค่ะวันนี้ก็เห็นเพชรหลายเม็ดนะคะที่จะได้รับการเจียระไนต่อไปในโอกาสที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
พบและก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน